สวัสดีค่ะ Blessing ให้ไพ่นำทางนะคะ ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ เทพอังคารนะคะ คนที่ใจนักเลงนะ คุณใจนักเลงหรือเปล่านะคะ คนเกิดวันอังคาร <laughs> นักเลงนักรักนักรบเลยทีเดียวนะคะ อืม อ่ะเรามาดูกันนะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไร วันที่ เจ็ดถึงสิบสาม ตุลาคมนะคะ การงาน การเงิน แล้วก็ความรักเนาะ ขอครูบาอาจารย์นะคะ อวยพรอวยชัย คนที่เกิดวันอังคารด้วยนะคะ การงานสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ นางสีดาก็นิ่งๆทรงๆเนาะ อืม คิดนะคะ คิด คิดเข้าไว้นะคะ ความคิดเยอะ <laughs> พระนาง เอ่อ พญาครุฑกับนางกากีเนาะนะคะ อืม พญาครุฑกับนางกากี รู้สึก นิ่งๆ รู้สึกแบบ ก็รู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เกี่ยวกับหน้าที่การงานอยู่เหมือนกันนะคะ เออ อยากเปลี่ยนงานก็เหมือนแบบ เอ๊ะ เอาไงดี เปลี่ยนดีไหม ไปดีไหม อืม ไพ่ใบที่สามนะคะ พระรามกับนางสีดา ไพ่คู่แท้ เอ่อ ถามการงานนะคะ แต่ความรักขึ้นมาโดดเด่นเชียว อืม <laughs> อ่ะ หรือคุณรองานที่ ที่อยากทำที่แบบเป็นงานที่รักก็เป็นไปได้นะคะ ใครรองานอยู่รอสักหน่อยนะคะ ถ้างาน เอ่อ มันอาจจะนิ่งๆอ่ะในสัปดาห์นี้นะคะ อืม รอสักหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณ ถ้าคุณรอสักหน่อยเนี่ย จะได้งานที่คุณรักนะคะ จะได้ทำงานที่ชอบอ่ะ เออ ถึงแม้งานเข้ามาในสัปดาห์นี้ก็ยังไม่แน่ใจสับสนว่า เอ๊ะ จะเอาดีไหมหรือไม่เอาดีนะคะ อืม มัน มันมีความ ไม่รู้ มันมีความไม่แน่ใจใน ใน ในภาวะของจิตใจคุณนะ รู้สึกเหมือนแบบ เอ่อ รู้สึก รู้สึกเหมือนแบบไม่รู้ รู้สึก ไม่รู้จะไปทิศทางไหนกับหน้าที่การงานก็เป็นไปได้นะ ในใครหลายๆคนนะคะ สัปดาห์นี้ถ้าทำอะไรอยู่ประคับประคองไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนในสัปดาห์นี้ก็เป็นไปได้นะคะ อืม เพราะว่า รู้สึกเหมือนแบบนิ่งไว้ก็ดีอ่ะ อืม ใครชวนไปทำอะไรตรงไหน ก็อาจจะยังไม่แน่ใจยังสับสนอยู่อ่ะ เหมือนแบบกล้าๆกลัวๆนะคะ ประคับประคองไปก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจก็ได้ ถ้าตัดสินใจยังไม่ได้นะคะ เออ ช่วงนี้นะคะ คำพูดของคุณ เอ่อ จริงๆ คำพูดหรือการค้าขายหรือออนไลน์เนี่ย จะไปในทิศทางที่ดีนะคะ อืม ถ้าไม่ใช่อะไรที่โซนนี้อาจจะต้องนิ่งๆทรงๆ แล้วก็ประคับประคองไปก่อนนะคะ ส่วนคนที่อยากเปลี่ยนงานก็อย่างที่บอกนะคะ ประคับประคองไปก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจในสัปดาห์นี้นะคะ เออ พอรู้สึกเหมือนคุณยังไม่แน่นอน ยังไม่แน่ใจ ยังไม่รู้อ่ะ มันมีอะไรที่ยังไม่แน่ใจของสัปดาห์นี้อ่ะ ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ อืม ดวงประมาณนี้เนาะ นิ่งสยบความเคลื่อนไหวไปก่อนนะ สัปดาห์นี้สำหรับการงานนะคะ ประคับประคองไปเนาะ อืม อ่ะ สิงหากันยาตุลา อืม รอสักหน่อยนะคะ รอสักหน่อย ประมาณสัก สามสี่ เดือน คุณอาจจะเจองานที่ ที่ดี หรือว่าคุณอาจจะรู้ก็ได้ว่าคุณอยากทำอะไรหรือไปในทิศทางไหนนะคะ หรือว่างานที่คุณอยากทำสิ่งที่คุณคิดไว้นานแล้ว น่าจะเริ่มได้ภายใน สามสี่ เดือนนะคะ อาจจะไม่ใช่ตุลาเนาะ อืม อ่ะ ประมาณนี้นะคะ หรือถ้าคุณมองหาการได้รับการช่วยเหลือเยียวยา หรือว่าอบอุ้มธุรกิจหรือการงานใดนะคะ ก็ต้องรอเหมือนกันเนาะ อืม ทำอะไรไม่ได้เนาะ นอกจาก ได้พูดคุย แต่ก็ยังต้องรอเหมือนเดิมเนาะ เออ การงานขึ้น ขึ้นแปลกนะในสัปดาห์นี้ เขาให้นิ่งนะคะ ให้นิ่งๆเฉยๆไว้ก่อนเนาะ บางทีบางอย่างมันก็ยากที่จะจัดการนะคะ ในสัปดาห์นี้เนาะ อืม อาจบางทีมันแค่ได้พูดคุยอะ มันยังไม่ทัน มันยังไม่ได้ตกลงหรืออะไรที่เป็น เป็นรูปลักษณ์ที่คุณคิดไว้อะ อืม ประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะเข้าใจเนาะ พยายามอธิบาย <laughs> อ่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการเงินนะคะ คนที่เกิดวันอังคาร การเงินจะเป็นอย่างไรนะคะ เอ่อ การงานมีเกณฑ์เดินทางด้วยนะคะ ถ้าคุณได้เดินทางอาจจะดีนะ อืม แต่ในบางคนก็แบบ เออ อยากอยู่นิ่งเหมือนกัน ไม่อยากเดินทาง เอ๊ะ ยังไงเนี่ย เกณฑ์มันมีนะคะ อืม แต่เกณฑ์ที่ ที่นิ่งก็มี เออ ไพ่ย้อนแย้งจริงๆ สับสน อ่ะ อยู่ในช่วงของการตัดสินใจหรือไม่แน่ใจในตัวเองนะ คนที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้นะคะ พยายามประคับประคองความคิดเนาะ อืม อ่ะ กลับมาที่การเงินของเรานะคะ การเงินมีค่าใช้จ่ายวุ่นวายอยู่เหมือนกันเนาะ เออ ภาระเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยวดยานพาหนะที่เราต้องจัดการนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมี เอ่อ ช่องทางใหม่ๆเกี่ยวกับหน้าที่การเงินนะ แต่ว่าก็ยังจะเก็บเงินไม่ได้ในสัปดาห์นี้นะคะ เงินเข้าเยอะก็จริง แต่ว่ามันยังไม่ใช่เงินเก็บอะ เหมือนมีภาระเยอะที่เราต้องจัดการนะคะ สู้ๆนะคะ เหงื่อไม่ตกเงินไม่มานะในสัปดาห์นี้ มีหลายสิ่งหลายอย่างภาระเยอะรอบด้านเลยทีเดียวนะคะ สู้ๆนะคะ ค่อยๆทยอยจ่ายหรือค่อยๆทยอย เอ่อ ทยอยตามลำดับความสำคัญในการใช้จ่าย เกี่ยวกับ การเงินนะคะ เออ อันไหนสำคัญก่อนก็จ่ายก่อนหรือว่าจ่ายเป็นงวดๆไปค่อยๆผ่อนจ่ายอะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ แต่เงินก็ยังเข้ามาให้คุณแหละ แต่ค่าใช้จ่ายมันเยอะมันเลยรู้สึกเหนื่อยนะคะ อืม อ่ะ ทีนี้ต่อไปเรื่อง ความรักนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไรสัปดาห์นี้นะคะ อืม ความรักนะ เอ่อ ความรักของคนโสดนะคะ ความรักคนโสด ไพ่พฤษภขึ้นมานะคะ เกี่ยวกับเด็กคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะ หรือช่วงนี้นะคะ คนโสด คนโสดจริงๆอ่ะ ต้องทำตัวให้มีความสุขเข้าไว้นะคะ แต่อารมณ์คุณมัน มันขึ้นขึ้นลงลง หรือว่าคิดถึงคนเก่าๆที่ผ่านมาก็เป็นไปได้ หรือว่าในช่วงนี้เนี่ย คนเก่าจะย้อนกลับเข้ามาก็ได้นะคะ อืม ใครติดสินบนใดอย่าลืมไปแก้บนด้วยนะคะ โดยเฉพาะสินบน หรือคำสัญญาอะไรที่คุณเคยทำไว้นะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เนาะ อันนี้ก็ลอง ลองดูนะคะว่าคุณมีไหม ถ้าแก้ได้ก็ดีนะคะ เออ ส่วน เอ่อ ถ้าใครไม่มีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะแบบ เออ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง คิดถึงคนเก่าๆ อะไรประมาณนี้ คิดถึงความสุขเก่าๆที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นไปได้ หรือช่วงนี้นะคะ คนที่เข้ามาจะอายุน้อย คุณก็ไม่พอใจหรือสเปคไม่ตรงนะคะ ส่วนคนมีคู่อยู่แล้วนะคะ คนมีคู่อยู่แล้วก็ระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะ มันจะมีเรื่องติดขัดหรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ติดขัดอยู่นะคะ ใครรอคอยบุตรอาจจะต้องรอสักหน่อยเนาะ อืม เมษาพฤษภาถึงจะมีเกณฑ์มานะคะ ยิ่งถ้าคุณไปขอบุตรไว้เนี่ย ก็รอสักหน่อยเนาะ เออ ยังไม่มานะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ด้วยความที่มันมีไพ่อุปสรรคนะคะ ยังติดขัดอยู่ในเรื่องความรักหรือว่าเรื่องที่อยากได้ อยากสมหวังมันยังไม่มานะคะ มันติดขัด เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงนี้ดูแลตัวเองมีความสุขในทุกๆวันจะได้ดึง energy ดึง ดึง เขาเรียกอะไรอ่ะ ดึงสิ่งดีๆเกี่ยวกับความรักอ่ะนะคะ ถ้าคุณมีความสุข ความรักดีๆก็จะเดินทางมาหานะคะ อ่ะ ประมาณนี้สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีในสัปดาห์นี้นะคะ พยายามประคับประคองในทุกๆสิ่งนะคะ มีความสุขกับตัวเองเข้าไว้นะคะ แล้วจะดีนะ คนเกิดวันอังคารนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ